ข้างล่างเดี๋ยว
แต่มัน
ผม
ไอเรื่องที่ไปปรึกษานายกอะพี่ก๊อฟมันเกี่ยวกับเรื่องการทำบักประเทศนะพี่มันไม่ได้เกี่ยวกับ
แม่เขาบอกแล้วอันนั้นมันโดนร้อย
อันนั้นโดนครับเดี๋ยวเขียนแค่จากการที่การนายกไงอันนี้ขอเคลียร์เรื่องสภาก่อน
นี่ก๊อฟ
เรื่องกิฟบัตรโดนด้วยปะ
ไอ้
มีเรื่องกิฟบัตรอีกนะพี่ก๊อฟหนักเลย
เดี๋ยวทีเดียวที่นู่นเลยเดี๋ยวมันถึงว่าขอเคลียร์บทไงถึงว่าขอบทสภาจบก่อนเดี๋ยวไปแอดมินนู้นไง
ก๊อฟเพื่อน
เคลียร์ตรงนู้นต่ออีกช็อตนึงไง
ไอ้เรื่องที่มันยิงอ่ะขึ้นเรื่องไว้นะผมบอกแม่งต่อ
ไม่ได้เป็นคนเริ่ม
โอ้ยเยสสวยดี
บอกแม่งด้วยบอกแม่งเต็มตัวด้วย
พี่ใจเย็น
ใจเย็นพี่ชายผม
เอาบุหรี่ไปดูก่อนครับพี่
มึงไปตัวเตี้ยสองตัวนี้
เอา
ก็เป็นที่อะไรอ่ะ
เขาเรียกเราเปล่าวะ
อ๋อเขาขอคุยกับเรา
อ๋อต้องปรึกษารุ่นใหญ่แล้วเรื่องมันทึมธรรมดาแหละ
ก่อนได้พี่
ว่าไงครับพี่
กูหัวไม่อยู่เหรอ
ว่าไงครับ
ยังไม่ว่างเลยมันให้ผมมา
อ่ะน่ามาพี่แจงก่อนครับตอนนี้มันมีเรื่อง
หรือว่าให้เรียกให้เรียกมันมาพี่
เราส่งเรื่องเข้าไว้นี่มาใช่ไหมแทงคาโปรเทคมาแต่ทีเนี้ยมันมีหลักฐานที่ว่าเราไปยิงเขาก่อนในจังหวะที่หลังจากที่ประกาศจบไปแล้วด้วย ดังนั้นการที่ยิงก่อนมันก็สามารถสวนได้เด็ อันนี้พี่ชี้แจงนะไปเถียงกันเอาเองมีรูปหลักฐานประกอบชัดเจนว่าเรายิงตอน เดี๋ยวพี่ดูเวลาให้เราไปหาข้อมูลต่อนะ
งั้นถามหน่อยพี่ก๊อฟมันต้องแจ้งปลด protect ก่อนไหมเรียตีได้ ไม่ใช่ต้องแจ้งปลด protect ก่อน
คือปกติแล้วอ่ะถ้าเห็นปกติเอาที่ปกตินะเอาปกติเลยนะ คืออันเนี้ย เหมือนเรายืนเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราพูดจาอะไรไม่ดีอ่ะพี่สามารถแทงเราได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องแจ้งถูกไหมมัน feel เดียวกันครับ นึกออกว่าถ้าเราพี่พูดเราใส่อะไรก่อนแบบใส่อะไรก่อนอะไรเงี้ย พี่ก็สามารถแทงเราได้ดิ หรือเปล่าวะเอางี้พี่ขอ recheck 5 ที
พี่ออนคนน่ารักอ่ะ ไอ้กล้วยจะกลับแก๊งเหรอกล้วย
ไม่ใช่ครับพี่
ในร้านกู แบ่งร้านกูบ้างดิ
พี่บอกไม่เอางี้ดิพี่
มาสองไป
เอาเกียร์ให้เกียร์ให้เกียร์
สองอัน
ไอ้นายกล้วยอยากกลับฮก
หนึ่ง
โอ้ยใส่ทำไรซ้าย
อะไรนะแพท
ไม่เตือนว่าไอ้เหี้ยเคิร์ดกูอาย
อโนไว้ทวายไลท์เฉย
ผมลืมเปิดไมค์
2182
เหมือนจะมีเล่นต่ออยู่นะพี่
ต่อให้ทำเหี้ยไงเราไม่เขาไม่มีสิทธิ์แทงก่อนเลยนะเว้ย
ตอนเขาประกาศจบไปแล้วเขายิง
บล็อกให้น้องมันเข้าเลยแล้วบอสน้องมัน
ยิงตอนออก ถามโอชิเนี่ยโอชิน่าจะรู้ดีนะ
ไอโอชิไอโอชิ
ว่า
เขายิงตอนจบอะเนาะใช่ไหมตอนประกาศจบไปแล้ว
มันยิงต่อเหรอ
ผมไม่รู้
ใช่ไปอ่านคือพี่จำได้ว่าถ้าใส่
บอสรู้สึกว่าแม่บอสรักหลานมากกว่าบอส
แต่ต้องกดก่อนอันนี้พี่
ต้องเป็นกันอยู่แล้วนะผมว่าเด็กอะ มันก็ต้องรักมากกว่ามันต้องห่วงมากกว่าอยู่แล้วมันยังเด็กมันยังอ้องยังเอ๋ออยู่เลยอะ
มันไม่ได้มาเผา
ไม่รู้เรื่องเลย
เช็คกดให้ชัวร์ดิ
มันมาซ้อมให้ผม เป็นคู่
แล้วเจอศึกใหญ่ใช่ปะล่ะโอชิ
เออแล้วแม่งเจอของแข็งด้วย
เดี๋ยว TPX เสร็จปุ๊บเดี๋ยว LK ต่อ
ใครจะรักอะไรมากกว่าอะไรผมไม่สนหรอกแต่เมียผมมันต้องรักผมที่หนึ่งเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้จมคาตีนกูแค่นั้นแหละ
เขาอาจจะหาซ้อมตอนแรกเขาคิดว่าจะมาเผาของเลยแต่
เอโอชิ
ครับพี่บ๊อบ
ไอ้นี่
แต่เมียกูต้องรักกูที่สุด
หัวน้ำเงิน
ที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นใครกูต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นเย้
ตัวเล็กอะพี่นิ้วอ้วนอะชี้ไม่ถึง
ไอ้หัวน้ำเงินเนี่ย
ครับเนี่ย
หน้าแก่เลยมองไม่ได้
โอ้แม่งใช้ทรงผมด้วยพี่บ๊อบพี่ว่าไง
ใช่ใช่
โอเคกล้วยเพื่อนโอเคเดี๋ยวปล่อยให้ก่อนนะ
ไอ้จิ้งจกน้อย
อะไรครับเพื่อนพี่บ๊อบตอนผมเล่นกับมันมันด่าผมถึง The Ripper เลยพี่บ๊อบ
ไอ้จิ้งเหลน
โอ้ปะนะ
เออมันด่าผมถึง The Ripper เลยอ่ะ
ไอ้แท็กไอ้เบอร์ไอ้แท็กไอ้
อยู่ข้างหน้าเลยพี่แท็ก
เขียว
ไปฟังบอกไอ้บอสไปฟัง
ลั่นงานหนึ่งงานฟรีสวย
ยังน่ารักอ่ะ
เอามันให้แตกไปเลยแก๊งเรือนแก๊งบิด
แกงบิดแกงบิดเอาให้แตกเลยครับแกงบิด
สวยครับบอสสวยครับ
บอสฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายบอสฝั่งซ้าย
แล้วเขายิงอ่ะ
ที่เขายิงอ่ะมึงต้องแจ้งเรื่องปกติก่อน
ก็เขายิงก่อนนะคนที่เลยแทงนะ
เขายิง
ไอ้กีวี่
เหมือนพี่เดินเดินอยู่พี่โดนตบหัวเงี้ยพี่จะไปบอกคนอื่นก่อนว่าพี่ก็ต้องตบคืน
แป๊บนึงมัน ดีเช็คมา คืออันนั้นอ่ะพี่เข้าใจเว้ยว่าเขาอันนั้นมาอะไรมาแต่ protect อะถ้าแบบนั้นได้มันสมมตินะสมมติว่าอันนี้ก็แค่เหตุการณ์สมมติว่าถ้าพี่อาจจะบอกว่าครับสักคำหนึ่งแต่ครับแบบพี่โกส้นตีนหน่อยอะซึ่งในปกติแล้วถ้าครับแบบโกส้นตีนมันสามารถ protect ได้ไงแต่อันนี้คือถ้ามึงแทงเลยอย่างเงี้ยแต่การว่าพี่ฟังปุ๊บมันไม่ได้ครับแบบนั้นนะ นึกออกไหมมันก็เลยทำให้เวลาจะแทงคอนคา protect อะต้องกดก่อนเพื่อเอาความชัวร์ไงว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดหรือเปล่า
เหตุการณ์ timing มันเป็นจังหวะที่มันไม่ได้ใส่ protect แล้วมันเข้าไปใส่มาก่อนแล้วมันก็ออกมา
ใช่มันไม่ได้ตอนแรกมันไม่ได้ใส่ protect นะ
ใช่ผมเป็นคนมายิงมันไม่ได้ใส่ protect แล้วมันไปใส่ออกมาที่หลัง
เหมือนแม่งยิงแล้วแม่งก็ไปใส่ protect ออกมา
แต่ในรูปที่กูเห็นอะหรือในคลิปที่กูเห็นอะคือมึงแทงมึงยิงเขาทำ protect ปอกแขนลงไหลอยู่เลยแล้วก็อีกคนนึงมึงแทงอยู่
ใช่มันเยอะในบ้านนะพี่
กูบอกว่า timing คือเขาเปลี่ยนเสร็จพอดีแล้วมึงยิงพอดีเลยนะ
ไม่มันมีทั้งไอตัวที่มันใส่อยู่แล้วอะผมไม่ได้ยิงผมเข้าไปปุ๊บผมยิงไอตัวที่มันไม่ได้ใส่แล้วพอเพื่อนมาโดนยิงปุ๊บมันก็ขึ้นไปใส่กันแล้วมันก็ออกมามันเป็น timing ต่อเนื่องหลายคนอ่ะมันยิงกันหมดอะพี่แล้วมันก็ใส่ออกมา
แต่ผมใส่ตั้งนานแล้วนะครับผมก็โดนเหมือนกัน ผมใส่ก่อนเขามายิงอีก
ตอนไหนครับ
ร้องทำไมวะหน้าสภาก็ยิงไม่ใช่เหรอวะ
รอ ไม่ต้องแตะยืนเคลียร์ปัญหาทีละข้อรอ
รุ่นใหญ่น้องข้าวบุหรี่นะครับผมรุ่นเล็ก ใครไม่มีเท่ากับรุ่นเล็กนะ แล้วกูเคยเป็นที่หนึ่งของมึงบ้างป่ะ
เดอยู่ป่ะเด
ก็กูมีเมียหลายคน
ไป recheck พี่เร็วนี้ดิช่วย recheck เร็วเร็วนี้หน่อยไหม
ที่หนึ่งได้ไงมีเมียหลายคนครับ ของใหม่ก็ต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะ
แต่พี่จำได้แบบที่พี่บอกนะก็คือจะยิงทำอะไรคำ protect ต้องกดก่อนนะ
มีเมียเป็น10 คนนะมันจะที่หนึ่งได้ไงแล้วเนาะ
ทีเนี้ยมันยังมีย้อนแย้งกับเคสของสกอตสมัยก่อนจำได้ปะพี่
MKQ ก็โดนพี่ล่าสุดอะใช่ไหม
ไทม์ไลน์คือมันโดนยิงหน้าสภาพี่ปั๊บพอโดนยิงพวกผมก็ไปบุกบ้านมันเด็ก แล้วผมไปบุกบางคนก็ใส่ปลอกแขนอยู่บางคนก็ยังไม่ได้ใส่ มันก็
สุดท้าย
ต่อเนื่องก็มันก็ต่อเนื่อง
ต้องยิงได้แค่คนที่ไม่มี protect หรือเปล่า
54
ถูกไหมพี่ก๊อฟ
ถูก
ตามที่เข้าใจอะเพราะว่า
อันนั้นถูก
เพราะว่าอย่าง MKQ ที่มีปัญหากับแก๊งใหม่ที่ขึ้นมาใหม่ตอนนั้น มีอะไรกันจริงแต่สุดท้าย ไปแทงคนใน protect ก็เลยโดนกวาดพื้นหรือเปล่าพี่ ผมไม่ได้ถูกไหมใช่ไหมพี่เพราะ
คือตอนนี้ พี่กำลังเคลียร์อยู่มันมีกฎอยู่มันมีเขียนอยู่เซนเย็นกำลัง recheck กันอยู่ ว่ามาเลยพี่ฟังอยู่ แคปข้อนี้ส่งไหมพี่ มีครับมีกฎอยู่แท็กยังไงต้องโดนต่อให้ต่ออันนี้ฟังก่อนคือต่อให้เขาทำอะไรเอาแบบเป็นเคสที่เห็นกันทั่วไปก่อนดัดเดือดเลยนะสมมติว่า LK แล้วกันตรงเนี้ยไอ้ บ๊อบ ไอ้น้องๆทุกคนใส่ protect หมดเลยไอ้บ๊อบไม่ใส่คนเดียวพี่สามารถแทงไอ้บ๊อบได้ แต่คนอื่นพี่ไม่ใส่คนอื่นห้ามแตะ แต่ในกรณีถ้าสมมติว่าเขายิงตรวจหรือเขาทำตามมึงอะไรก็ตามทีมึงต้องปลดอย่างเดียวเท่านั้น ปลดก่อน
ไม่คือ story มันยังไม่ได้ประกาศจบเลยนะเดินออกสภาไปแล้วมันโดนยิงแล้วอะ
เอาเมื่อกี้สรุปมึงบอกจบหรือไม่จบจบบอล009นะ
ไม่
พี่ฟัง
คือมัน
ประกาศจบแล้ว
ประกาศยังสรุปประกาศ
ประกาศ
แต่ protect ยังไม่ได้ประกาศ
แต่ยังไม่ได้ประกาศไม่ได้ประกาศ protect พอมันยิงปุ๊บ
ไอประกาศ protect ไม่เท่าไหร่ไอตอนนี้ประกาศ protect เท่าไหร่แต่มึงไปแทงเขาใส่ตอนที่แทงใส่ protect อยู่ไง ตอนที่มึงแทงใส่ protect อะมันประกาศ protect ไปแล้วพูดถูกปะ
คือมันจะโดนอะไรครับพี่ก๊อฟมันจะโดนอะไร
โดนอะไรบ้างพี่ก๊อฟ
คิวี่โดนอะไรบ้างนะปรับ 10M ป่ะ
อย่างนี้พวกก็ไปเลื้อนก็ใส่ protect ก็ชิลเลยดิอย่างนี้
แม่งเลื้อนเสร็จไปใส่ protect
คืออันนี้นี่เดี๋ยวเพิ่งวายในกรณีใส่ protect อะถ้ามันเลื้อนมันบัฟมันพูดจาไม่ดีทำท่าทางไม่ดีมันยิงมันนู่นมันนี่มันควักสวนมึงส่งกด protect ทันทีเลยแล้วก็เล่นได้เลย
อันนี้เพชร
ไม่ก็ยิงไงพี่ยิงมันก็
พีเอสก็นี่เอานี่ก่อนเอา protect โดนอะไรพี่ก๊อฟเอาว่ามา
10M บำเพ็ญ15,000
อ่ะแล้วคราวนี้
โอ้โห
โอ้
ไอ้
โอ้
โอ้โห
แล้วแต่
แล้วก็ยื่นเรื่องนั้นเลยเปิด protect
ไม่ใช่มันยิงแล้วคือมันก็ไม่มีผลแล้วไม่ใช่ protect พี่ก๊อฟ
แล้วมันยิงแล้วมันโดนอะไร
คือ
มันใส่ protect แล้วมันยิง
ใจเย็นตามกฎคือเขายิงมึงต้องส่งเรื่องปลด protect ก่อนเข้าใจไหม
ชนะ ชนะลี่จริงป่าวะโดนปรับทีเหมือนแพ้เลยเหมือนแพ้ลี่เลย
ไม่แท็กคือมึงโดนยิงอันนี้ขั้นตอนก่อนมึงโดนยิงเสร็จมึงปลด protect ปลดเสร็จมึงเล่นได้เลย
ไม่จะปลดอะไรผมก็กระทืบก่อนนะ
ผมขอพูดได้ป่ะคือถ้าสมมติแบบว่าผมเขาเปิดผมแล้วเขาใส่ protect ผมก็ไม่สามารถสวนเขาได้ดิถ้าแบบเนี้ย
ถูก
ผมเข้าใจไม่ผม
อย่างนี้เขาปีเลยดิ
เหมือนเบรกอะเหมือนโดนเบรกอะ
เบรกจัดเลยอะพี่ถ้าอย่างเงี้ย
ถูกไหมล่ะมันก็เหมือนโดนเบรก
คือตอนเนี้ย ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจพวกมึงเว้ยคือทุกคนในเมืองทำอย่างนี้ตลอดไม่ว่าใครก็ทำ
ใช่ใช่ไม่เป็นไรเนี่ย
อันนี้คุณก่อนนะถูกต้องไม่ถูกใจ
ขอพูดแป๊บนึง
เคสแรกแล้วเนี่ย
ผมเป็นคนเข้าไปยิงแต่ตัว protect กันหน้าบ้านนะผมไม่ได้ยิงผมเข้าไปยิงในบ้าน
มันมีคลิปมันมีรูปคนที่ใส่ protect อยู่ตรงแขนอ่ะโดนยิงโดนแทงเว้ย
โคตรหนักเฮีย
ยิงติดกันเปล่าพี่
คนชื่อเฟย์เป็นคนตี
มันอะเข้าไปใส่ในบ้าน
ที่พี่บอกเนี่ย
คนชื่ออะไรเป็นคนตีนะ
เนี่ยแล้วคนนี้
ไอ้ไฮ
เว้ยเขามีคลิปตอนที่ว่าไอ้เหี้ยไฮไปแทง ตอนใส่ protect ถูกปะล่ะ
ไม่ก็ตามนั้นแหละเราไม่รู้ว่ามันมีกฎอย่างนี้เว้ย
เอาเนี่ยไม่เป็นไรมึงก็โดนปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวก็ปลด protect มันแค่นั้นเอง
อย่างนี้ถูกอย่างนี้ถูกก็คือโดนปุ๊บก็โดน protect ก็ปกติเพราะเขายิงมึงปลด protect แค่นั้น
ไม่ปลด protect แล้วมันตีได้เลยไหมอ่ะพี่
ตีได้เลย
ได้เลย
ก็ยิงแล้ว
ไม่ก็ขึ้นเรื่องเลยเดี๋ยวบำเพ็ญไว้ว่า
บำเพ็ญหลังดี
ไม่ได้ของไม่ได้ของ
สัก100 M ได้ป่ะ
คุยเลย
มึงต่อเลยมึงต่อเลยเมียหนีนะไอ้เหี้ยสัตว์แก๊งมึงกับกูตัวกว่าจะแตก
เที่ยวรถต่อบ้า
คุยได้สัต
รอบนี้มึงแตกแน่
อย่าบัฟต่อบ้าบัฟนะเมื่อกี้
กูหนึ่งนะกูได้ยินเสียงใครอีกกูส่งแล้วนะ
ขอโทษนะครับขอโทษครับสภาขอโทษครับ
ที่เป็นเด้งออกมาที่เป็นเด้งออกมาไป
ช่วยว่ะ ในมึงกับกูอะแค่นั้นแหละ
ปรับหนักพอทนนะบำเพ็ญพอเลยหูหมื่นกว่า
เคลียร์เรื่องอะไร
มารถดิพี่
ถ้าหาร30คนแล้วเท่าไหร่อ่ะ
เอชนะนี่มาเหมือนไม่ชนะ
คนละพัน
เลข500
แต่ไอ้แท็กก็พูดถูกนะโดนตบหัวเยอะเป็นหรอ
เราละ500
ไม่ด้วยความที่มันเป็นกฎพี่บ๊อบมือผมอะตอนที่เรื่องมันเกิดอะผมเดาออกเลยเรื่องมันจะเป็นยังไงว่าเดินไปคุย
สุดท้าย protect อะมันแตะไม่ได้จริงเว้ย
ไปหาพี่ไข่
เก็บหลักฐานได้อย่างเดียวแต่
เออว่ะไปเอาใบแดงก่อนดีกว่าว่ะไปที่
อุ้ยคือเมียเหรอ
อุ้ย เดี๋ยวกูไปเอาตัวใบแดงก่อนแป๊บนึงสัตว์เก๋าไงเหี้ย
แล้วก่อนเราก็โดนประจำป่ะเรื่อง protect อะไอ้เหี้ยไม่กล้าแตะหลอนเลยอะ
เดี๋ยวกูเอามันโดนแบนก่อน
ไปที่ทำการนายกก่อนบอสไป
เดี๋ยวกูเอามันโดนแบนก่อนรอแป๊บ
บอสนี่บอส
อันนี้ก็นั่งสี่ พี่บ๊อบ
ลุงนะ ไอ้บิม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  บอสอยู่ไหนวะบอสอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
อยู่ในรถ
เนี่ยนี่ แต่จริงเขายุ่งอยู่เนี่ย
พร้อมไหมครับศึกครั้งนี้
ไม่ไหวอ่ะพี่
ไหวดีอันน้อย
อย่าเพิ่งได้ดิเดี๋ยวรอเล่นกับพี่ก่อน
แป๊บนึงพี่ผมขอคุยแก๊งก่อนแป๊บนึงนะ
โอ้เดือดจัดเลย
ไม่
อุ้ยไม่เอาแล้วนะ
ไม่อะไร
มันยิงกันนะมันยิงกันนะไปดูดิโดนแล้วนะโดนแล้วนะ
เขาใส่กัน
โดนแล้วนะ
รอฟังโดนบัฟเลยอ่ะ
โหนาโนแตกนาโนแตก
หมูใส่ฟ้าหมูใส่ฟ้าโดน
หมูใส่
เขาเห็นเขาพูดจัดโทษที
เดี๋ยวว่าน้องบีมกูซี
หล่อคู่อ่ะ
อย่าหนีอย่าหนี
มันไม่ลั่นเลยวะไอ้บีม
ไอ้เหี้ยกระจอกเอ้ยควายมึงตามไอ้เหี้ยแก่ข้างในมาเอากับกูทีวะขอพูดคุยเลยขอพูดคุยเลย ขอพูดคุยเลย ขอพูดคุยอะไรไอ้เหี้ย
154
ไปโรงพยาบาล
ขอพูดคุยอะไรสัตว์
ไปโรงพยาบาล
พูดมาดิพูดมาดิพูดมาดิว่ามึงพูดเนี่ยขอพูด พูดมาดิเหี้ย
ผมหมดทุกคันเลยเสีย
เรื่องมึงจะไปแล้วอ่ะ ตีตั๋วนอร์เวย์
อย่าทิ้งทวนหลายสัตว์
ท่องเที่ยวรอบโลก
หรือว่าเขาจะเอาออกหรือว่าเขาจะเช่าอีกปะเขามีรี่ปะ
น่าจะต่อนะเสีย
โอ้ตัวเดอรี่กูจะไปแล้วเหรอวะ
โอเค เขาติดปีกให้มาแล้ว บินแล้ว
บัตร VIP บัตร VIP
ติดปีกให้แล้ว
บัตรท่องเที่ยว
ก็พี่ไม่เห็นเหรอที่นั่นน่ะในกลุ่มอ่ะ
กูเห็นแล้วไอ้
มันทำอะไรวะเล่าให้ฟังดิ
มันใช่บัก
หนีออกจากโรงพยาบาล
พี่อยากเห็นคลิปปะล่ะผมส่งให้ดู
ในกลุ่มมีไหมกลุ่มแบบไอ้กลุ่ม
มี
เคลียร์นะ
เดี๋ยวผมส่งให้ทางส่วนตัว